สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาพละศึกษากันนะคะในระดับชั้นปีที่ 3 นะคะ เล่มสีเขียวเล่มเดิมที่เราได้เรียนกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนในหน้าที่ 46 ครั้งนี้ก็จะเป็น 46 เหมือนกันนะคะ แต่เราจะพูดถึงเรื่องของการควบคุมท่าทางการเคลื่อนไหวร่างกายเมื่อมีอุปกรณ์ประกอบ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นขณะอยู่กับที่หรือเคลื่อนที่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างแรกขว้างลูกบอลเข้าประตู นักเรียนต้องถือลูกบอลข้างที่ถนัดนะคะ ใช้เพียงแค่มือเดียวเท่านั้น ยืนตรงจุดขว้างลูกบอลห่างจากประตู 5 เมตร เอียงตัวเหวี่ยงแขนไปด้านหลัง แล้วขว้างลูกบอลให้เข้าประตูนะคะ โยนลูกบอลลงตะกร้า ทีนี้จะเป็นลักษณะการโยนนะคะ เราจะใช้2มือถือบอลไว้ระดับอก ยืนห่างจากตะกร้า 3 เมตร แล้วก็โยนให้ลงตะกร้านะคะ ในท่านี้นะคะจะเป็นท่านั่งทุ่มลูกบอลกับคู่ นักเรียนจะต้องนั่งหันหน้าเข้าหาคู่นะคะ ใช้เท้ายึดด้านหลังขาของคู่ให้มั่นคงนะคะ ใช้มือ2มือถือลูกบอลไว้เหนือหัวหรือว่าเหนือศีรษะนะคะ ทุ่มลูกบอลออกไปหาคู่ของเรา แล้วให้คู่ของเราทุ่มกลับคืนมาสลับไปมานะคะ เหมือนในรูปเลยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นการยืนโยนและรับลูกบอลกับคู่นะคะ นักเรียนยืนแยกเท้าห่าง 1 ช่วงไหล่ หันหน้าเข้าหาคู่ห่างกันประมาณ3ก้าว คนหนึ่งจับบอลด้วย2มือนะคะ เอาเหวี่ยงไว้บริเวณเอวด้านขวา ส่วนคนรับเตรียมรับลูกบอลบริเวณเอวด้านซ้ายของตัวเองนะคะ และโยนรับลูกบอลสลับกันไปมาค่ะ อันสุดท้ายการโยนลูกบอลสลับมือนะคะ เราจะใช้มือข้างใดข้างหนึ่งก่อน โยนลูกบอลขึ้น แล้วรับด้วยอีกมือหนึ่งนะคะ อย่างเช่น เราโยนจากมือขวาขึ้น และเราจะรับจากมือซ้ายนะคะ โยนในระดับต่ำก่อนนะคะ แล้วจึงโยนให้สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นประโยชน์ของการควบคุม การเคลื่อนไหวอย่างถูกต้อง ทั้ง3รูปแบบที่เราได้เรียนกันมา ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวอยู่กับที่เคลื่อนที่หรือว่าใช้อุปกรณ์ประกอบ จะมีประโยชน์อยู่ 4 หัวข้อใหญ่ๆ ให้นักเรียนพอทราบนะคะ มาดูชนิดแรกก่อนเลยค่ะ ทำให้นักเรียนนะคะ เคลื่อนไหวด้วยท่าทางต่างๆ อย่างมั่นคง คล่องแคล่ว และว่องไวค่ะ 2 นะคะ ทำให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมด้วยท่าทางต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ นักเรียนสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างปลอดภัยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ทำให้นักเรียนมีบุคลิกภาพที่ดี มีรูปร่างสมส่วนนะคะ สำหรับคาบนี้นะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการสาธิตให้เด็กๆได้ดูนะคะ ท่าแรกนะคะ เป็นการขว้างบอลเข้าประตู เดี๋ยวเรามาลองดูภาพช้านะคะ อันนี้คือท่าเริ่มนะคะ เราจะยืนตรงเสร็จแล้ว เราจะถือบอลข้างที่เราถนัด อย่างครูถนัดขวา ครูก็จะใช้มือขวาในการถือบอล และพร้อมกับก้าวเท้าข้างที่ไม่ถนัดไปด้านหน้า อย่างคุณครูถนัดขวา แสดงว่าด้านซ้ายของครู ครูจะไม่ถนัด จากนั้นครูจะก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทรงตัว เดี๋ยวลองดูนะคะ ครูจะเหวี่ยงบอลไปด้านหลัง ถือบอลให้มั่นคงนะคะ ไม่ให้มันหลุดมือ เหวี่ยงแขนไปด้านหลัง พร้อมกับก้าวเท้าซ้ายไปด้านหน้า มือซ้ายเหวี่ยงไปด้านหน้า เช่นกันเหมือนกับเท้านะคะ มือซ้ายของครูครูจะเอาไปไว้ชี้เป้า ไม่ให้พลาดประตู ส่วนในการเหวี่ยงไปด้านหลัง เพื่อเป็นการเพิ่มแรงส่งไปด้านหน้านะคะ การขว้างจะใช้แค่มือเดียวนะคะ ข้างที่เราถนัด ลองดูต่อนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพช้า จับบอลเหวี่ยง ชี้ ปา แบบนี้นะคะ ในส่วนท่านี้นะคะ จะเป็นแบบจำลองตัวอย่างในการโยนบอลลงตะกร้า แต่ของครูจะเป็นการโยนบอลลงถัง หาวัสดุในบ้านนะคะ สามารถที่จะออกกำลังกายได้ ทีนี้เราให้เด็กๆมาสังเกตท่าของครูในการที่โยนบอลลงตะกร้า ลองสังเกตนะคะว่า ท่าของครู ในการโยนบอลลงตะกร้ากับ การขว้างบอลเข้าประตูในเมื่อกี้นะคะ แตกต่างกันหรือเปล่า ลองมาดูกันนะคะ เรามาดูภาพช้ากันนะคะ ครูจะจับบอลตอนแรกครูจะ ยืนตรงก่อนถือบอลสังเกตเท้าครูไหมคะครูจะไม่เท้าชิดนะ เพราะว่า ถ้าเท้าชิด ร่างกายของหนูจะเสียการทรงตัว น้ำหนักมันจะไม่พอดี เราต้อง กางขาเล็กน้อย ให้ความกว้าง อยู่อะไรที่ครูเคยย้ำหนูบ่อยๆในคลิป ความกว้างห่างระหว่างไหล่ของเรา ทีนี้ เดี๋ยวครูจะ ย่อขาลงเพื่อเป็นการเพิ่มแรง และส่งบอลในระดับอก ให้ลูกโค้ง เหมือนตัว C คล้ายๆกับตัว C ดูนะ ครูย่อลงสปริงขึ้น แบบนี้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ย่อลงสปริงขึ้นปึ้ง แบบนี้นะ อันนี้คือลักษณะการโยนบอล อะไรคือข้อแตกต่างจากท่าเมื่อกี้คะ การขว้างเราจะใช้กี่มือ ใช้มือเดียวนะคะการโยนบอลเราจะใช้กี่มือสองมือนะคะ แล้วก็ลักษณะการยืนด้วยก็จะต่างกันแล้วใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ในส่วนท่านี้นะคะ เป็นการส่งบอลให้เพื่อนแบบเหนือหัวนะคะ ลูกบอลจะอยู่ ทางข้างบนหัว เหนือหัวเรา ทีนี้ครูไม่มีคู่ ครูจะเล่นกับกำแพง ครูจะส่งกับกำแพงนะคะ โดยที่ เดี๋ยวหนูจะเห็นครูจะส่ง บอลไปทางด้านหลังเอนหลังไปเพื่อเพิ่มแรงและสปริงมาข้างหน้าโดยที่ขาจะเคลื่อนไหวน้อยที่สุด เพราะว่าในเนื้อหาของ หนังสือเขาบอกว่า ให้ขาเรายึดกับคู่ของเรา ใช่ไหมคะ ทีนี้ครูจะเคลื่อนไหว ขาให้น้อยที่สุด เหมือนว่าครูเล่นกับเพื่อน แต่เปล่าครูส่งกับกำแพง นะคะ จำลองให้หนูได้เห็นตัวอย่างแบบเคลื่อนไหว เรามาดูกันนะคะ ครูจะส่งแรงจากข้างหลัง เหนือหัว มาดูภาพช้ากันนะ จับลูกให้มั่นคงก่อน อย่าให้มันหลุด เทแขนสะบัดแขนไปด้านหน้านะคะ ท่านี้นะคะจะเป็นการยืนส่งบอลกับเพื่อน ในลักษณะข้างลำตัวเมื่อตัวอย่างสักครู่จะเป็นการส่งบอล เหนือหัว ในแบบนั่งแต่อันนี้เราก็จะส่งบอลให้เพื่อน ในลักษณะยืนแต่ เราจะเหวี่ยงจากข้างลำตัวเหวี่ยงบอลจากข้างลำตัว นะคะ ฉะนั้น การส่งบอลไปด้านหน้าเราจะเทน้ำหนักให้บอลไปด้านหน้าและตัวเราจะไม่ล้ม จะไม่ล้มคืออะไรเราต้องก้าวเท้า ไปด้านหน้าด้วยถ้าหนูส่งบอลจากข้างลำตัวด้านซ้าย เท้าขวา หนูควรที่จะก้าวไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดหนู เหวี่ยงบอลจากด้านขวา ข้างลำตัวด้านขวา เท้าซ้าย หนูต้องก้าวไปข้างหน้าเพื่อให้เป็นหลัก ไม่ให้ร่างกายหนูล้ม เดี๋ยวลองดูนะคะ มาดูภาพช้ากันนะคะลูก เหวี่ยงพร้อมกับก้าวเท้าไปข้างหน้า เหวี่ยงขวา ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า แบบนี้นะคะ สำหรับคาบนี้ก็หมดเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ